ตอนที่ 1727 กึ่งเทพแท้จริงที่ถูกหลินเทียนซัดปลิวออกไปนั้น พลันร่างแหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับจิตวิญญาณของอีกฝ่ายที่ปลิวไกลออกไป ก่อนที่อีกฝ่ายจะจ้องมองกลับมาทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่โกรธแค้นและตกตะลึง ซึ่งสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกโกรธก็คือ อีกฝ่ายเป็นถึงตัวตนระดับกึ่งเทพแท้จริง แต่กลับถูกการโจมตีสวนกลับของตัวตนอันเล็กย่อยอย่างหลินเทียน ทุบทำลายร่างกายจนแหลกเป็นชิ้นๆนั่นจึงทำให้อีกฝ่ายรู้สึกขายหน้าเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกประหลาดใจก็คือ กายหยาบของหลินเทียนนั้น มีความแข็งแกร่งจนสามารถต้านทานการโจมตีของอีกฝ่ายได้ มิหนำซ้ำด้วยการอาศัยเพียงกายหยาบของอีกฝ่าย กลับสามารถทุบทำลายกายหยาบของตนได้ ซึ่งหลังจากที่ไปจีชีและคนอื่นๆ เห็นภาพดังกล่าว ก็ยังอดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้ อาศัยเพียงแค่กายหยาบ แต่กลับสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ เพียงหมัดเดียวสามารถทำลายกายหยาบของกึ่งเทพแท้จริงได้ ร่างกายนี่มันช่างน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้ว เพราะถึงอย่างไรหมัดที่ฝ่ายใช้ออกไปนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่หมัดที่ใช้ออกเต็มกำลังด้วยซ้ำซึ่งทางฝั่งตรงข้ามเองต่างก็พากันรู้สึกตกตะลึง โดยเฉพาะชายชราที่ถูกหลินเทียน ทุบทำลายกายหยาบก่อนหน้านี้ ซึ่งอีกฝ่ายได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่เต็มไปด้วยจิตสังหารออกมา ดีจริงๆ กายหยาบของเจ้าทรงพลังอย่างมาก ชายชราผู้นี้เห็นทีจะประเมินเจ้าต่ำเกินไป นี่กายหยาบของเจ้าไม่ได้อ่อนแอไปกว่าผู้ที่ถือครองกายราชันเลยแม้แต่น้อย ซึ่งน้ำเสียงของอีกฝ่ายพลันดูเย็นชาและโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก พร้อมกับพลังระดับกึ่งเทพแท้จริงที่ถูกปลดปล่อยออกมา ถึงขั้นทำให้พื้นที่โดยรอบพังทลายลงในพริบตา ข้าจะฆ่าเจ้า น้ำเสียงของชายชราผู้นี้พลันเย็นยะเยือกเป็นอย่างมาก ก่อนจะรีบพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนอีกครั้ง พร้อมกับคลื่นพลังที่ฝ่ายปลดปล่อยออกมา ราวกับจะกวาดทุกสรรพสิ่งที่อยู่โดยรอบ และในเวลาเดียวกันนั้นเอง ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพแท้จริงอีก4คนที่เหลือ ก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน และหนึ่งในนั้นได้กล่าวขึ้นมาว่า ร่วมมือกันจัดการมันให้เร็วที่สุด และเอาทรัพยากรบ่มเพาะของหยินชางกลับมา แล้วจากนั้นก็จัดการกับคนอื่นๆ และในตอนนั้นทั้ง3คนที่เหลือได้แต่พยักหน้ารับ ก่อนที่พวกเขาทั้ง4จะพากันเคลื่อนตัวออกไป และพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนในเวลาเดียวกัน นี่ลงมือพร้อมกัน5คนเลยอย่างนั้นหรือ อันซุยซุยแม้จะรับรู้ว่าหลินเทียนนั้นทรงพลังเพียงใด แต่เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้นางอดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ตัวตนทั้ง5นี้ล้วนแล้วแต่เป็นตัวตนที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพแท้จริง ท่านพี่ท่านสามารถรับมือได้หรือไม่ จีเย่ได้จ้องมองออกไปตรงหน้าโดยท่าทีที่รู้สึกกังวลเล็กน้อยไม่ต้องเป็นห่วงแม่หนูมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอนจระเข้เบญจธาตุที่อยู่ด้านข้างได้กล่าวขึ้นแม้ว่าหลินเทียนจะเพิ่งเข้าสู่เขตแดนราชานิรันดร์และอยู่เพียงแค่ขั้นต้นของราชานิรันดร์เท่านั้นแต่การที่ฝ่ายสามารถก้าวข้ามทันสวรรค์มาได้แถมยังถือครองกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นจึงเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้เชื่อได้ว่าหลินเทียนนั้นมีความแข็งแกร่งที่สามารถจะเอาชนะทั้ง5คนนี้ได้ บุ้ม ที่ด้านหน้าในตอนนี้คลื่นพลังพร้อมกับเสียงคำรามได้ถูกปลดปล่อยออกมาถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ก่อนที่ตัวตนทั้ง5จะพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนทีละคน และเนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จึงทำให้พวกเขาทั้ง5รับรู้ว่ากายหยาบของหลินเทียนนั้นทรงพลังเพียงใดนั่นจึงทำให้พวกเขาแต่ละคนสังเวยทักษะของตนออกมาก่อนจะโจมตีเข้าใส่หลินเทียนอย่างพร้อมเพรียงซึ่งทักษะทั้งหมดล้วนแต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายชั่วร้ายถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบอันกว้างใหญ่ต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นั่นจึงทำให้หลินเทียนผลิตตาลงเล็กน้อยเพราะว่าระดับกึ่งเทพแท้จริงนี้มันช่างทรงพลังจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาทั้งห้าแสดงทักษะโจมตีออกมาอย่างพร้อมเพรียงนั่นจึงทำให้อีกฝ่ายปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา แต่อย่างไรก็ตามหลินเทียนกลับไม่ได้มีท่าทีกังวลเลยแม้แต่น้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้งห้าก่อนที่หลินเทียนจะก้าวเดินออกไปตรงหน้าหนึ่งก้าวพร้อมกับคลื่นพลังรุนแรงที่ถูกปลดปล่อยออกมาคลื่นพลังชนิดนี้ผสานไปด้วยคลื่นสายฟ้าซึ่งเป็นพลังจากเขตวิชาเบญจสินีสถานฟ้าในขณะที่ร่างของชายชราก่อนหน้านี้ได้พุ่งตรงเข้ามาในขณะที่คลื่นพลังที่ฝ่ายปลดปล่อยออกมาทรงพลังกว่าก่อนหน้านี้มากก่อนที่พวกเขาทั้งห้าจะมาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของหลินเทียนในชั่วพริบตา คนที่มาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเป็นคนแรกคือคนที่ถูกหลินเทียนทุบทำลายกายหยาบไปก่อนหน้านี้ก่อนที่ฝ่ายจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างพร้อมกับความรู้สึกตกตะลึงและอดที่จะก้าวถอยกลับไปไม่ได้ ก่อนที่มุมปากของหลินเทียนจะยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กน้อยพร้อมกับยื่นฝ่ามือตบเข้าใส่อีกฝ่ายโดยตรงซึ่งในฝ่ามือนี้ผสานไปด้วยคลื่นสายฟ้าจางๆในเวลาเดียวกันมันก็ผสานไปด้วยพลังที่ไร้ซึ่งความปราณี ซึ่งผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพแท้จริงนั้นไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเขาได้ในตอนนี้แต่เขาก็ไม่คิดที่จะให้อีกฝ่ายสร้างเรื่องราวยุ่งยากให้กับเขาแต่อย่างใดแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสามารถสังหารตัวตนระดับนี้ด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาอย่างเดียวดังนั้นในเวลานี้เขาจึงไม่ใช้เพียงแค่การโจมตีทางกายภาพเท่านั้นแต่เขายังประสานไปด้วยทักษะวิชาอีกด้วยซึ่งในชั่วพริบตาการโจมตีนี้ก็ได้พุ่งเข้าหาชายคนนั้นแล้ว ฟุบกายหยาบของอีกฝ่ายพลันแหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับจิตวิญญาณที่พุ่งหลบหนีออกไปด้านนอกแต่ในชั่วพริบตา เมื่ออีกฝ่ายพบเจอกับฝ่ามือของหลินเทียนก็ได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาก่อนที่จิตวิญญาณของอีกฝ่ายจะต่อสู้ดิ้นรนอย่างสุดกำลัง และในชั่วพริบตาต่อมามันก็ถูกบดขยี้ภายใต้ฝ่ามือนั้นของหลินเทียนถูกลบหายไปทั้งกายหยาบและจิตวิญญาณนี่เจ้าเด็กนี่มันจะทรงพลังเกินไปไหมเสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป เพราะอย่างไรก็ตามอีกฝ่ายก็เป็นถึงตัวตนระดับกึ่งเทพแท้จริงแต่กลับถูกตบตายภายใต้การโจมตีเดียวเจ้าเด็กนี่พลังการต่อสู้มันไปถึงระดับไหนกันแล้วนะหลิงหยุนก็ได้แต่จ้องมองออกไปเช่นเดียวกัน เย่นั่นจึงทำให้ดวงตาของจีเย่พลันเป็นประกายขึ้นมาพอแม้แต่ไปจีฉีและหยางฉีดวงตาของพวกเขาก็ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกประหลาดใจก่อนที่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาจะลุกโชนขึ้นเพราะถึงอย่างไรความแข็งแกร่งของหลินเทียนในตอนนี้ก็ได้ไปกระตุ้นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาให้ตื่นขึ้นและในเวลาเดียวกันกึ่งเทพแท้จริงอีก4คนที่เหลือของดินแดนแห่งความตายนี้ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปพร้อมกับอาการตัวสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ นี่เจ้าเมื่อจ้องมองออกไปทางหลินเทียนอีกครั้งในตอนนี้ก็ปรากฏความหวาดกลัวในสายตาของคนทั้งสี่เพียงแค่การโจมตีเดียวกลับสามารถสังหารหนึ่งในพวกเขาได้พลังต่อสู้ระดับนี้ไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าองค์ชายของพวกเขาเลยแม้แต่น้อยถอยหนึ่งในนั้นได้กัดฟันกล่าวขึ้นก่อนที่พวกเขาทั้งสี่จะล่าถอยออกไปทันที เพราะความแข็งแกร่งของหลินเทียนในตอนนี้ทำให้พวกเขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้พวกเขาเพียงแค่คิดว่าหลินเทียนมีเพียงความแข็งแกร่งทางกายภาพเท่านั้นแต่ตอนนี้พวกเขากลับพบว่าแม้แต่พลังต่อสู้ของหลินเทียนยังน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากซึ่งมันทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจเพราะถึงอย่างไรศัตรูระดับนี้มันก็ไม่ใช่อะไรที่พวกเขาจะสามารถต่อกรด้วยได้ มีเพียงตัวตนที่อยู่เหนือพวกเขาเท่านั้นถึงจะสามารถลงมือจัดการกับเรื่องนี้ได้ เสียงพุ่งผ่านอากาศสี่สายผ่านพุ่งทะลวงออกไป และในชั่วพริบตานั้นทั้งสี่ก็พุ่งตรงออกไปและทิศทางที่พวกเขาพุ่งออกไปนั้นก็เป็นทางที่จะกลับไปยังเมืองหยินตู หลินเทียนได้จ้องมองออกไปยังทิศทางของคนทั้งสี่โดยที่สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยก่อนที่เขาจะก้าวเดินซุ่มๆออกไป ซึ่งโดยวิธีการนี้ราวกับเป็นการก้าวข้ามมิติในชั่วพริบตาก่อนที่เขาจะมาหยุดอยู่ตรงหน้าของคนเหล่านั้น อย่าแม้แต่จะคิดที่จะกลับออกไป เขาได้กล่าวออกมาอย่างราบเรียบก่อนที่จะตวัดมือวาดออกไปอย่างไม่ตั้งใจ ก่อนที่คลื่นกระบี่จะปรากฏขึ้นแล้วฟาดฟันเข้าใส่หนึ่งในนั้นในชั่วพริบตาก่อนจะทำให้คนผู้นั้นพลันแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนั่นจึงส่งผลให้ชายคนนั้นพลันรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากแม้ว่ากายหยาบของอีกฝ่ายจะแหลกเป็นเสี่ยงๆแต่จิตวิญญาณของอีกฝ่ายก็ยังสามารถหนีรอดออกไปได้แต่อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมานั่นเองท้องฟ้าถึงกับสั่นสะเทือนพร้อมกับประกายสายฟ้าสีม่วงที่กำลังฟาดผ่าลงมา นี่คือพลังของเคล็ดวิชาเบญจสินีสถานฟ้า ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ของสายฟ้า ในขณะที่ก้าวข้ามทันสวรรค์ พร้อมกับใช้มันหล่อหลอมร่างกายของตนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ด้วยฐานการบ่มเพาะของเขาที่ทะลวงมาถึงเขตแดนราชานิรันดร์ในปัจจุบัน มันจึงทำให้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับทักษะเบญจสินีสถานฟ้าได้ทะลวงเข้าสู่ขั้น3แล้ว ดังนั้นสายฟ้าที่เขาสังเวยออกมาในตอนนี้ มันจึงเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงิน เป็นสีม่วงแล้วในตอนนี้ นั่นจึงส่งผลให้ฝ่ายได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา พร้อมกับคลื่นสายฟ้าสีม่วงที่ฟาดผ่าเข้าใส่จิตวิญญาณของอีกฝ่าย จนแหลกเป็นชิ้นๆ โดยที่ไม่หลงเหลือสิ่งใดไว้เบื้องหลังเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงส่งผลให้ผู้บ่มเพาะอีก3คนที่เหลือ พลันตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับความรู้สึกชาไปทั่วทั้งหนังศีรษะ ซึ่งพลังต่อสู้ระดับนี้ พวกเขาไม่สามารถต่อกรได้เลยแม้แต่น้อย นั่นจึงส่งผลให้พวกเขาได้แต่รู้สึกสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เสียงพุ่งผ่านอากาศจะดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับทั้ง3คนที่พุ่งหนีออกไป โดยไม่คิดจะกล่าวอะไรเลยแม้แต่น้อย เพราะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เห็นในตอนนี้ มันก็ไม่มีอะไรที่พวกเขาจะสามารถทำได้ นอกจากหลบหนี มีเพียงการหลบหนีเท่านั้น ที่ยังคงเหลือความหวังอันริบหรี่ให้กับพวกเขา ที่จะสามารถเอาชีวิตรอดออกไปจากที่แห่งนี้ได้